X กำลังสองลบ4เท่ากับ0ค่ะ เราก็จะได้เป็น x กำลังสองลบด้วย2ยกกำลังสองนะคะ เท่ากับ0จากนั้นแยก2วงเล็บค่ะ กลายเป็น x ลบ2คูณกับ x บวก2นั่นเอง แล้วก็เท่ากับ0ค่ะ ด้านขวาเป็น0แล้วจับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0ค่ะ ได้ x เท่ากับ2แล้วก็ได้ x เท่ากับลบ2นะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เรามีคำตอบ2ค่าค่ะ คือ x เท่ากับ2หรือลบ2นั่นเองค่ะการแก้สมการกำลังสองในรูปของผลต่างกำลังสองนะคะ ผลต่างกำลังสองคือหน้ากำลังสองแล้วก็ลบหลังกำลังสองนะคะ ทุกครั้งที่เราเจอหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะคะ เราสามารถแยกตัวประกอบออกมาเป็น2วงเล็บได้ค่ะ คือหน้าลบหลังค่ะ แล้วก็หน้าบวกหลังค่ะ แบบนี้ เราก็ได้เป็น2วงเล็บคูณกันนะคะ เพราะทุกครั้งที่เราแก้สมการกำลังสองนะคะ ด้านขวาเป็น0แล้วนะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือทำด้านซ้ายให้อยู่ในรูปแบบของการคูณกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะ หน้าคือ x หลังคือ3ค่ะ เห็นไหม เราก็เลยแยกตัวประกอบเป็น2วงเล็บได้เป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง หน้าลบหลังก็คือ x ลบ3อันนี้คือหน้าลบหลังเนาะแล้วก็หน้าบวกหลังก็คือ x บวก3นะคะ เท่ากับ0เหมือนเดิมค่ะ ทันทีที่เท่ากับ0แบบนี้แสดงว่าเราจะจับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0นะคะ วงเล็บแรกได้ x ลบ3เท่ากับ0ค่ะ ย้ายข้างค่ะได้ x เท่ากับ3นั่นเอง วงเล็บที่2ค่ะ ได้ x บวก3ค่ะ เท่ากับ0ค่ะ ย้ายข้างได้ x เท่ากับลบ3นะคะ เพราะฉะนั้น x ของเรามีคำตอบ2ค่าคือ3กับลบ3ต้องตอบทั้ง2เลขเนาะ ตอบเลขเดียวผิดนะคะ ข้อนี้คล้ายกันค่ะ เราต้องการให้มันเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแล้วเราจะแยกเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะคะ แต่ว่า 16 มันยังไม่อยู่ในรูปกำลังสองเปลี่ยนได้ไหมคะ เปลี่ยนได้ค่ะ 16 คืออะไรคะ คือ 4 ยกกำลัง2นั่นเองค่ะ แล้วเท่ากับ0ค่ะ แบบนี้ได้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเรียบร้อยค่ะ โดยที่ x คือหน้าแล้วหลังคือ4ค่ะ แยก2วงเล็บค่ะ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังค่ะ แล้วเท่ากับ0ค่ะ จากนั้นเป็นไงคะ คูณกันเท่ากับ0จับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0ได้เลย ได้ตัวนี้เป็น x ลบ4เท่ากับ0 x ของเราก็เลยเท่ากับ4ค่ะ ก้อนนี้นะคะ ได้กลายเป็น x บวก4เท่ากับ0ได้ x เท่ากับลบ4นั่นเองค่ะ แบบนี้ปุ๊บสรุปคำตอบเรามี2คำตอบคือ4แล้วก็ลบ4นะคะ x เป็นได้ทั้ง2ค่านี้เลยค่ะ ก้อนนี้ค่ะ หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2เท่ากับหน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลังถูกไหมคะ ข้อนี้ระวังให้ดีนิดนึงค่ะ ระวังตรงไหนคะ เวลาเราต้องการหน้ากำลังสองคือมันต้องหน้าทั้งก้อนเลยนะ แล้วยกกำลังสองอยู่นะคะ แต่ตัวนี้นะคะมันยกกำลังสองแค่อะไรคะ แค่ตัวที่เป็น x อย่างเดียวเห็นไหมคะ มันไม่ใช่ทั้งหมดกำลังสอง เพราะฉะนั้นมันยังไม่ใช่หน้านะคะ แบบนี้มันคือ 4 หน้ากำลังสองไม่ใช่นะ เราต้องการทั้งก้อนยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้เราต้องจัดรูปใหม่ค่ะ 4 คือ 2 กำลัง2ค่ะ แล้วก็มี x กำลัง2อยู่ 9 คือ 3 กำลัง2ค่ะ แล้วเท่ากับ 0 นะคะ จากนั้นค่ะ ยกกำลังเท่ากันเลย เอาฐานมาคูณกันได้นะคะ กลายเป็น 2x ทั้งหมดกำลัง2แบบนี้ค่ะ ลบด้วย 3 กำลัง2ค่ะ พอถึงขั้นตอนนี้เราถึงจะแยกหน้าได้ค่ะ อันนี้คือหน้าค่ะ อันนี้คือหลังค่ะ โดยที่หน้าของเราเป็น 2x นะคะ เพราะฉะนั้นเราแยกตัวประกอบกันเนาะ แยกตัวประกอบกลายเป็นหน้าลบหลัง แล้วก็หน้าบวกหลังค่ะ เท่ากับ 0 นะคะ จากนั้นทำไงคะ วงเล็บนี้เท่ากับ 0 ค่ะ ได้เป็น 2x ลบ 3 เท่ากับ 0 นะคะ x ของเราก็เลยเท่ากับย้ายทีละขั้นแล้วกันเนาะ 2x เท่ากับ 3 x ก็เลยเท่ากับ 3 ส่วน 3 ส่วน 2 วงเล็บนี้ค่ะ ได้เป็น 2x บวก 3 เท่ากับ 0 2x ก็เลยเท่ากับลบ 3 คราวนี้ย้าย 2 ไปหารได้เป็น x เท่ากับลบ 3 ส่วน 2 ค่ะคำตอบเราเลยตอบ 2 ค่ะ ตอบเป็น 3 ส่วน 2 กับลบ 3 ส่วน 2 นั่นเองค่ะ ได้ไหมคะ อันนี้ก็คือรูปแบบพื้นฐานเลยในการแก้สมการกำลังสองที่อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองหรือจัดให้มันอยู่ในรูปของหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนั่นเองค่ะ ใครเข้าใจแล้วทำได้ไม่ได้ คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะคะ ใครเรียนคลิปนี้จบแล้วนะคะ รู้สึกว่าอยากเรียนเพิ่มอีกเยอะๆนะคะ ลองดูในคอร์สได้เลยค่ะ